เรื่องมันมีอยู่ว่าถ้าใครที่เบื่อเบื่อเซ็งๆอ่ะหมด passion ในชีวิตเหมือนเราอ่ะแล้วอยากไปเที่ยวทะเลที่ขับรถไม่ไกลอ่ะเราว่าแสมสารอ่ะ ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ และทริปนี้เราก็พามาเที่ยวกันที่แสมสารมารีน่าครับผม ที่นี่เพิ่งเปิดเมื่อตอนปลายปี หกสี่ นี่เอง ที่พักอยู่ติดริมทะเล การตกแต่งสไตล์บาหลีมีความมินิมอลสุดๆเลย Welcome drink ของที่นี่นะ เขาจะเป็นน้ำสับปะรดแก้วเบ้อเร่อเลย พอทานเสร็จใช่ไหม เราก็ไปดูในส่วนของห้องพักกัน ในส่วนของที่พักอ่ะ เราว่ามันค่อนข้าง rare item นิดนึงนะ เพราะว่ามีแค่สามห้องเท่านั้น ใครจะจองก็ต้องรีบหน่อยนะครับ ขอบอกเลยว่าห้องน่ารักมากๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบอ่ะ ถ้าไม่ต้องเอาอะไรไปเองเลยอ่ะ เตรียมแค่เสื้อผ้ากับของส่วนตัวมาก็พอแล้ว แล้วมาที่นี่นะ ก็ต้องมาถ่ายรูป บริเวณที่นั่งโซน outdoor เนี่ย เป็นมุมที่ถ่ายรูปตัดกับสีน้ำทะเลออกมาสวยมากๆ นั่งชิลๆมองทะเลชมวิวแบบพาโนรามา เพียงเท่านี้เราว่ามันก็ช่วยเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันพักผ่อนสุดพิเศษไปแล้วอ่ะ สำหรับใครที่จะมาทานอาหารน่ะ เราแนะนำเป็นช่วงเย็นๆนะ มีวิวพระอาทิตย์ตกคือดีมาก ฟินไม่ไหว เหมาะกับการมานั่งรับลมชิลๆ เออ อย่าลืมจองโต๊ะก่อนด้วยนะ เดี๋ยวเต็มแล้วจะหาว่าเราไม่เตือนสำหรับสายกิจกรรมอ่ะ ที่นี่ก็มีทั้งดำน้ำดูปะการังตกหมึกตกปลาพาย ซัพ บอร์ด พายเรือท้องใส มีอะไรให้ทำเยอะมากอ่ะ บอกเลยว่ามาพักที่เนี่ยไม่มีเบื่อเลยแหละ ส่วนเราเหรอ ขอแค่พายเรือท้องใสอ่ะพอแล้ว แต่บรรยากาศของเราอ่ะมันไม่เป็นใจเลยอ่ะ ที่เนี่ยทำให้เรารู้สึกเหมือนมาพักผ่อนจริงๆเลยนะ คือมาที่เดียวครบจบเลย เป็นการมาเที่ยวพักผ่อน สองวัน หนึ่งคืนที่เรารู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลย ทริปเนี่ยเราถ่ายรูปเยอะมากๆ และช่วงนี้ถ้าใครมีแผนมาเที่ยวแสมสารอ่ะ เราแนะนำว่ามาพักที่นี่เลย แสมสารมารีน่า